วัสดีทุกคนนะครับผม Ant OTH ที่ทุกคนต้อนรับเข้าสู่เกม EDF 6 อีกครั้งนะฮะ <laughs> โอเค ขออภัย ผมนี่ไปนิดหนึ่งโอเค มา เรากลับมาสู่ mission ที่ 43 กันนะครับผมก็คือ World Gone Mad โลกอันบ้าคลั่ง โลกกลายเป็นโลกบ้าคลั่งไปแล้ว ไม่นะ <laughs> เราจะทิ้งพวกเขาไปไม่ได้ เราต้องไปช่วยผู้หมวด โอเค But it's dangerous there on the first step มันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยบนภาคพื้นดิน โอเคต้องไปหาผู้หมวดให้ ผู้หมู่ให้เจอแล้วก็ ดึงเขากลับมาแต่ทันที จะดึงโดนดึงดูดด้วยอาหารล่ะ โอ้โห แสดงว่าเขาไปหา supply แล้วถ้าเราไปเจออาหารแล้วก็ เราต้องไปหยิบมาไม่ใช่เหรอ <laughs> เพราะ supply เราจะหมดแล้วดิ เราจะเจอกับตัวอะไรไม่รู้เลยนี้ แล้วผมจะสู้ยังไงนะครับ เอาไงดีคิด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  เอาเป็น suppress gun คือ suppress gun ระยะมันก็โอเคนะ แต่ว่า <laughs> มันนี่มากคุณเห็นแรงไหมเนี่ย31 เมตร 31 เมตรคือผมเอาไว้ยิงแมวอะไรเนี่ย โอเค ผมเอาเป็น อะไรดีเนี่ย คิดไม่ออกมาหนึ่ง เนี่ย1,300 damage 500อ่ะ อันนี้มาก็ได้ Killer Copter แล้วขึ้นภาคพื้นเนาะ ชีวิตแล้วน่าจะเหนื่อยใจแน่นอน Depth Color Flame ไป ลุย โอเค ต้องไปช่วยผู้หมู่กัน
Quiet.
Go help cop เหรอ
They'll find us.
เงียบมากเลย เดี๋ยวมันเจอเรา ตอนนี้เรามา จาก
Flinch if you see
ใต้ดินนี้เหรอ
Fear will lead to death.
โอเค ความกลัวมันนำพาคำสู่ความตาย โอ้โหคุณดู โลกนี้ถูกควบคุมโดยปีศาจแล้ว
Calm down.
โอเคเพราะเรามีชีวิตอยู่เพราะว่าพวกมันอนุญาตให้เราอยู่นั่นเอง ใจเย็น อย่าตื่นกลัว
We fight.
มาดูสิ
No matter how scary they are,
เรา ต่อสู้ ไม่ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน
to our firepower.
ถ้าเรามีแรงยิงพวกมันมันก็ตายได้แน่นอน
Go crazy.
โอ้จะได้ยินว่ามันมีจะเดี๋ยวมันมีฉันเคยเห็นตัวหนึ่งอยู่ทำไมทำให้เราเป็นบ้าไม่ต้องกลัว คุณต้องมีสติเข้าไว้ โคลคืออะไรเอ่ย
Should not be mentioned.
เฮ้ยจะพูดถึงอะไรเนี่ยงงมาหนึ่ง ประเด็นคือผมก็พูดปีศาจแต่แรกผมเลยงงเอ๊ะพูดถึงปีศาจคือตัวอะไร คือไอ้พวกนี้เหรอ ไอ้ที่ ผมเห็นอยู่นี่เหรอไอ้เนี่ยเสานี่เหรอ มันคือเสาปรับสภาพอากาศอย่างเดียวหรือเปล่า เริ่มเฮ้ย โอ้
Hello there.
ช่วยด้วยเดี๋ยว นั่นมันปลาหมึกโอ้ my god ปลาหมึกเอเลี่ยน มันอยู่นี่ ผู้ปีศาจผู้ครูโอ้อย่างนี้เลยก็ว่าอยู่ว่าครูมันคือตัวอะไร โอ้ตาแดงสินะปีศาจโอ้มันยิงมาได้ด้วยโอ้ครับมีมาหนึ่ง ส่งนี้ไปด่วนเลยครับท่านส่งไปส่งไปส่งไป ปั๊มปั๊มปั๊ม <laughs> ยิงมันไปโอเคอันนี้ได้ผลดี โอเคไอ้พวกนี้สามารถตายโดยกระสุนได้มันยิงมันไปเรื่อยๆ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเฮ้ยมันมีโล่ด้วยโอ้ เอายิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลย มันหยุดกระสุนเรา มันหยุดกระสุนใช่ไหมเอาตามไปโดไป <laughs> ปั๊ม มันมีแขนเยอะมันเลยจู่โจมแล้วป้องกันไปด้วยได้ด้วยในเวลาเดียวกัน แต่มันกันไม่ได้ตลอดหรอก พยายามยิงมันไปเรื่อยๆ อ๋อแสดงว่าโล่นั้นมันเอาไว้ป้องกันกระสุนของเรา อย่างนี้นี่เองโอเค อ๋อโอเคก็แสดงว่าลิมเป็ดนัดเดียวถือว่าเอาอยู่ได้อยู่นะ โอ้โหแต่อันนี้กระบอกนี้ใช้ไม่ได้ผลเลย มาเพิ่มอีก กันอย่างนี้ครับท่านตอร์ปิโดไป <laughs> ตอร์ปิโดดูดีมากสุดแล้ว ตอร์ปิโดดูมีอนาคตสุดสำหรับผม โอเค ผมยังไม่อยากจะตายตอนนี้ผมอยากกลับไปใต้ดิน เฮ้ยมันจะพาเราไปถึงพวกนั้นได้ดิถ้ามันเจอเมืองใต้ดินเราแล้วก็จบแล้วแน่นอน งั้นแสดงว่าต้องสู้ จนกว่าเราจะไม่รอด เราไม่ควรจะมาภาคพื้นดินแต่แรกผมจะกดกลับไปใต้ดิน มันไม่ปล่อยให้นายหนีหรอก มันถ้าไม่เอาก็ต้องตายด้วย มา ดูออไดฮะมา ถ้าอยากจะกลับบ้านแล้วก็จัดการพวกนี้หมดโอเค ส่งน้องโดนไป หยุดเลยนะ ตีปั๊มปั๊ม <laughs> โอ้ได้ผลดีเหมือนกัน โอเค โอ้ถ้าโลแตกแล้วก็พอโอเคนะมันก็พอๆกับพวกเอเลี่ยนกบ แต่พวกนี้มันมีโล่ด้วยนั่นเองมันเลยอันตรายหน่อยนึง มีกล่องอะไรบ้างไหมผมหากล่องอยู่กล่องแดงโอเคกล่องแดงก็ยังดี กล่องขาวโอ้โอเค นี่แหละผมต้องการเดี๋ยว แล้วทำไมคนที่เตะบอลตอนตามผมมาคือ <laughs> ว่าแล้วเชียว professor ศาสตราจารย์ของเราเองที่ตามเรามา โอเค เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไปเลยปั๊มปั๊ม โอเคล่วงไปหนึ่ง โอเคต้องเคลียร์ตัว นั้นเรามันเลยครับท่าน มันหลบกันเก่งดีจริงนะ ประเด็นมันหลบเก่งจริงแล้วโล่มันรีไวด้วย โลมันไวเหลือเกินโอเคงั้นเราต้องนี่ละ ตอร์ปิโด <laughs> ปั๊ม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  โอ้ตอร์ปิโดได้ผลนะแย่จริงแย่สงสัยมันไม่รู้ตัวว่ามันเป็นเลเซอร์อ๋อมันเป็นตอร์ปิโดโอเคเข้าใจมาเลยคุณท่านมาเลยโอ้ยเจ็บโอ้โหแล้วมือแขนมันยืดได้ มือมันยืดได้คุณเห็นไหมกี้ไหม มือมันยืดไปจีไป What the Olo โอเคตกใจ <laughs> แอบตกใจเล็กๆมันคือโล่มัน โอเคมานี่ กัปตันมากับผม เอาไม่ใช่อันนี้คือผู้หมูนี่หว่า นายหมูโอเค โอ้ชุดครบรอบ มานี่เลยตูม <laughs> คิวเลอร์คอปเตอร์ได้ผลอะโอ้
You survived.
เราชุดรอบมาได้
Must be on your side.
แม่ โชว์เข้าข้างพวกนายจริงๆนะ
This is grand.
เอ๊ะ นี่มันดี จริง
Now we can look for the ring on the surface.
ตอนนี้เรามองหา วงแหวนบน พื้นภาคพื้นได้แล้ว
Idea where it might be.
ผมพอรู้แล้วว่ามันอยู่ไหนขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวเขากำลังคิดอยู่
Aha. There was a slight miscalculation,
โอ้แสดงว่าผมคำนวณผิดพลาดนิดนึงสินะ
but it should still be in the general area.
แต่มันน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ เดิม
That is to say,
งั้นก็ต้องพูดอย่างนี้ เลย
to do what we always do.
เราต้องได้เวลาที่เราทำในสิ่งที่เราต้องทำ แล้ว
Lieutenant, we've got a problem. We're surrounded by demons!
ผู้หมวดเรามีปัญหาแล้ว เราโดนล้อมโดยปีศาจ
Excuse me?
อะไรนะ
Look! Over there!
อ่ะแครบ ดูนั่นสิไม่ดีแล้ว
It's an entire demonic platoon!
โอ้โห มาเป็นกลุ่มเลย มาวันนี้เพื่อฆ่าเรา แล้วอ้าว มาจบอย่างนี้แล้วแย่จริงจบไปเจอกับ EDF 5แย่จริง <laughs> มาเจอกบกับเจอเอเลี่ยนครั้งแรกหลบเข้าตึก อะไรนี้ โอเค ต่อไปเป็น Quiz of God โอ้โห เฮ้ยพระเจ้า โอ้ผมต่อไปพระเจ้าแย่จริง เพราะมันกำลังมาแล้วเราควรจะหลบซ่อนอยู่ที่นี่ก่อน ตอนนี้ ในทีมงานเรากระจายเต็มไปหมดเลย แต่ผมแน่ใจว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ถ้าเราไม่ไปช่วยพวกเขาแล้วก็พวกเขาก็คงจะก็ตามนั้นแหละ <laughs> เราต้องไปลาดตระเวนซะหน่อยคุณรออยู่นี่นะ อ้าว สรุปแล้วคือพวกคุณคอปโลคุณผู้หมู่เขาทิ้งเรา <laughs> เขาบอกให้เรารออยู่นี่ อยู่ไว้เทีย งั้นแสดงว่าเราก็ต้องรับมือเองสินะโอเค ครับมีโอเคสรุปแล้วผมว่าปืนที่ได้ผลที่สุดสำหรับผมก็คือ ปืนอะไรก็ตามที่ไม่ใช่นะ <laughs> ถ้าเป็นเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์นั่นเป็นพวกนี้จะได้ผลดีนะ พวก Gigant Copter Gigant Copter จะได้ผลอยู่บ้าง หรือไม่ก็ต้องปืนอะไรก็ได้ที่มันแบบพอยิงแบบจี้มันไปได้ระดับหนึ่ง ลดสภาวะมันได้นิดนึงอ่ะ ประเด็นคือ mortar ไม่น่ายิงทันนะ กว่าจะปากว่าจะยิง beam M2 Carrier นั่นแหละ นี่ดีสุดสำหรับผมละ หรือไม่ก็เป็นนี่ก็ได้มั้ง Electron Copter แต่ damage มันน้อยอ่ะ ไม่น่าไหว ก็ต้องพึ่ง beam อะไรก็ได้ที่มันเป็นเลเซอร์ไปก่อนตอนนี้ แล้วก็เอาเป็น Assault Aircraft เหรอ Assault Aircraft ว่าดีนะ เพราะว่ามันจะได้แบบพุ่งเข้าหาเลย เพราะว่ามันยิงเฉยๆบางทีคือพวกนี้มันใช้โล่กัน โอเค ไป Air Raider เลือกยากหนึ่ง เพราะว่าอาวุธแต่ละชิ้นมันใช้งานลำบากเหลือเกิน
They're all gone.
เข้าไปหมดแล้ว ไม่
Just hiding.
แค่ซ่อนอยู่
A sound decision.
ก็เข้าใจดีฟังมีเหตุผลดี โอ้ นี่ไง กลับมาแล้ว เขาไปลาดตระเวนมา
It's over. I can't see any of you.
จะจบละ โอเค ผมไม่เห็นใครเลย
They're just showing off,
ตอนนี้มันโผล่มาเรื่อยแล้ว
sending in the big guns.
มันถือปืนใหญ่เบ้อเร่อเต็มไปหมด เลย
This is the end.
มันจะจบแล้วสินะ
We're out of here.
เราจากนี่กัน
But
แต่
we need to find our allies.
เราต้องไปตามหา
They should be alive. Come on.
ถอนหน่วยของเราเพราะเขาจะยังมีชีวิตอยู่ไปกัน
This is impossible.
เป็นไปไม่ได้น่ะ โอเค ไม่เป็นไร มันก็ต้องเป็นไปได้แล้วจริงๆมันมี
They've got so many arms and legs,
แขนขาเต็มไปหมด
and they can use several weapons at once.
แล้วมันใช้อาวุธได้หลายชิ้นเลยนะ
Us humans got two arms and two legs.
แม่มนุษย์เรามีแค่ สองแขนสองขา
We can't even compete.
เรา
We have defeated them before.
ต่อกรไม่ได้ เลย เราเคย จัดการไม่ได้แล้วนี่
There's a way to fight them.
มันมีเส้นทางเราจะ ต่อสู้กับมันได้ฟังนะ
Listen up. Their shields are not invincible.
เกาะมันไม่ได้เป็นอมตะ แน่นอน
Their shields weaken with every hit and will eventually be depleted.
เกาะ มันจะเริ่มอ่อนแอ ลงหลังจากที่จู่โจมใส่มัน
A depleted shield turns black and can't be moved.
มันอาจ จะมีสามารถ พังได้ ถ้าโกลมันกลายเป็นสี ดำ มันจะไม่สามารถขยับได้
It does reboot in time, so use that window to attack.
มันจะรีบูตมาในระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องใช้โอกาสนั้นในการจู่โจมมัน
Attack the shield until it turns black.
โอเคจากการโล่ มันจนกว่ามันจะกลายเป็นสี
Then aim at the fool's body.
ดำ แล้วค่อยเล็งร่างกายของมัน
Don't keep shooting the same spot.
จะยิงจุด เดิมนานๆถ้าหากโล่มันเป็นสีดำแล้วให้
If the shield turns black, target something else.
เล็งจุดอื่น
Sounds like a solid plan.
โอเค ฟังเป็นแผนที่ดูดี
Time to do this and go home.
ได้เวลาทำ สิ่งนี้แล้วกลับบ้านกัน
We leave no one behind.
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ทั้งนั้น
Roger. This is my fault after all.
รับทราบ โอเค อันนี้ความผิดผมเอง อ๋อ คุณเป็นคนออกมาเหรอ โอเค โอเค ค่อยๆยิงไปฮะ จุดๆไป อะแฮม โอ้ เป็นปลาหมึกจริงๆอะไรจริงจากดูดีๆ ไปเลยปั๊ม ตีปั๊ม <laughs> โอเค ไปเลยน้อง ผมใช้เลเซอร์รอบนี้ เออ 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 โอเค เออ ได้ผลกว่าที่ผมคิดเอาไว้
Anyone here?
เฮ้ย มีใครอยู่นี่ไหม
I'm still breathing.
ผมยังรอดอยู่ ช่วยผมด้วย
I'm right here. Let's go home.
เดี๋ยว กลับบ้านกัน กลับไปที่ใต้ดิน กลับตอนนี้คงไม่ไหวหรอกมั้ง ขนาดเยอะขนาดนี้เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วผมเห็นแล้วล่ะว่า <laughs> เลเซอร์ตอร์ปิโดแล้วได้ผลสุด
They've got two shields.
โอเค เฮ้ย ผมเจอไอ้พวกโกคูที่มันตัวเก่งด้วย มันมีโล่สองอัน โล่สองอันอย่างนั้นเหรอ เจอพลานุภาพแห่งตอร์ปิโดเป็นไง <laughs> เราตัวด้วย มันมีโล่สองอัน
Shield means they can withstand any attack.
สองโล่หมายถึงว่ามันสามารถการโจมตีได้เยอะมาก มันดูไฟไม่ได้เลย โอ้โห พวก elite นั่นเหรอ มันต้องมีจุดอ่อนมากสิ เราควรต้องยิงหลังมันนะ โอเค ปั๊ม หนึ่งที มันถือโล่สองอัน
Them all out. Two shields.
แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันแข็งแรง แสดงว่าสองโล่มันก็ต้องมีจุดขีดจำกัดของมันเหมือนกัน ก็จริง แต่ผมรู้สึกว่าตอร์ปิโดของ Air Raider นี่คือ <laughs> OP ดีระดับหนึ่ง
Limited range of protection.
โล่มันคุ้มกันได้ตัวมันได้แค่ระดับหนึ่ง นั่นสินะ อย่างนี้นี่เอง มันมี limit มันมีระยะการคุ้มกันที่จำกัด โอเค แสดงว่าเราสามารถยิงได้หากเราอยู่ในระยะที่เหมาะสม
The shields are protecting the left and right sides respectively.
อย่างนี้นี่เอง คือโล่เป็นการซ้ายและขวา อย่าง นี้
The left or right.
เราต้องโฟกัสการยิงไปแค่ไม่ซ้ายก็ขวาทีละจุด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ตอร์ปิโดผมไม่ต้องนี่ <laughs> ฟรีตอร์ปิโดผมนี่คือจัดการเลยทีเดียว เลเซอร์มันไม่ตรวจจับรับผล โอเค ซึ่งเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมได้เห็นแล้ว โอเค ไป ไปกันเลยครับท่าน ไป มา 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 ตีปั๊ม ปั๊ม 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 โอเค โดนไม่หมดเยี่ยมมาก ส่งไปด่วน ส่งไปด่วน เร็ว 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 ว้าว โอ้โหย ไม่นะ ที่เป็นผมยิงโดน เรายิงโดนผู้หมู่ของเรา
Complete destruction.
โอเค เรียบร้อย กล่องแดง โอ้ พื้นที่นี้มันเครเตอร์ด้วยว่ะ มันคือ มันเป็นปลาหมึกยักษ์ โอ้ เห็นแล้วปวดใจหนักกว่าเดิม
We have to survive.
ตอนเล่นเรนเจอร์นี่จะไหวไหมเนี่ย เห็นนะ มีพวกไกลๆตรงนู้นด้วยเหรอ โอ้ เพิ่งเห็น เอาพวกไกลๆก่อนดีกว่า ไอ้พวกที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ เดี๋ยวก็ค่อยเคลียร์เทียร์ย่อมไป โอเค ต้องเล็งทีละตัวฮะเพราะว่าเหมือนมันต้องใช้ถึง4ลูกเลยในการจัดการ1ตัวเนี่ย โอเค2 3 4นบไม่โดนโอเค น้ำมาไวโอเคไปเลยเด้อ มาเลยครับท่านมาเลยมาเลยมาเลยเอาเลเซอร์ไป มันก็กันได้เหมือนกันเลยจริงถ้าหากมันกันถูกจุดแต่อันนี้เลเซอร์มันอยู่บนหัวมัน เลเซอร์มันขยับซ้ายขวาตลอดเวลาไง มันเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของมันระดับหนึ่งได้ เอาไปเลยคุณท่าน เหมือนกันเป็นสีดำแล้วนั่นแหละ เราก็ลงตัว โอ้โห โอเคอาวุธเลเซอร์ได้ผล โอเค Air Raider นี่มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองโอเครู้แล้ว <laughs> ตอนเล่นออนไลน์ได้สบายใจมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังเหนื่อยใจอยู่ก็ตาม
I realize something. Humans really can live without coffee.
โอเค คราวนี้ผมส่งนี่ไปก็แล้วกันไประเบิดตึก แล้วก็ให้มัน reload นั่นแหละ เจ้าผมคุณส่งตอร์ปิโดดำไปก่อนฮะแล้วค่อยส่งตอร์ปิโดเขียวไปตอร์ปิโดดำ2ลูก น่าจะคุ้มมากกว่า โอ้กล่องขาวแอบในซอกตึกจริงๆ โอเคไปกันต่อ
This is our tower. So work.
โอเค
Do we just
เราต้องรอไม่ รอถ้าหมดแต่รอโด regen ก็กว่าจะได้ก็อีกนานเนาะโอเค
There was a time when the Earth was green.
ไปลุยกันเลย ติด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  มาแล้วปั๊ม
It's fine. The trigger again. Out of range.
I'm ready to
มาเลย
I can't afford to die here! Not today!
ฮะผมไม่อยากจะตายตอนนี้ไม่วันใช่วันนี้สิเอาโอ้มีคนเหลืออีกเหรอ
I'm so done for! Anyone out there?
ผมจบเลยแล้วมีใครอยู่นี่ไหม
Save!
โอ้
I don't want to spend another minute on the surface.
โอ้ผมไม่อยากจะอยู่บนภาคพื้นต่อไปแล้วไม่เป็นไรหรอกก็มาเลย เรารีบจัดการให้ได้ ผมมาหย่อมมาสองโอเคสองกลุ่ม
I'll be damned if I die here.
โอเค ส่งไปก่อนเลย ตอร์ปิโดดำของเราติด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 ปั๊ม นั่นแหละ ตีปั๊ม <laughs> นั่นแหละ โอเค โอเคสวยสเปก2คือมันต้องใช้วิธีอย่างงี้เนาะของผม <laughs> แต่ก่อนพวกคุณทำไงผมไม่ทราบนะพอดีผมใช้วิธีอย่างนี้แหละ โอเค ปั๊ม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  ปั๊ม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 โอเค แต่เป็นโอ้ยโอ้โหแขนมันยาวเหลือเกิน หนึ่ง สองสาม สี่โอเคล่วงหมด อู้ นี่แหละเหมาะสมสุดแล้ววิธีนี้สำหรับผมนะ สำหรับพวกคุณผมไม่รู้นะว่าคุณเล่นกันยังไงนะ แต่พอดีมันยังไม่ลง PC แหละผมก็เลยยังถามพวกคุณหลายคนไม่ได้เพราะพวกคุณหลายคนไม่ได้แบบมี PS5 กัน โอเคมันอยู่หลังตึก เยี่ยมไปเลย แล้วทำไมมีสองคนเดินแยกตรงนี้นี่ อ้าวเฮ้ยแล้วคนที่เหลือไปไหนหมด อ้าวคนที่เหลือเดินอ้อม <laughs> โอเคดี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 ไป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 หนึ่ง ปั๊ม โอเคสอง ตีมันเราตัดแขนมันได้เนาะจริงถ้าเรายิงตัดแขนมันได้ก็คือยิงโล่ปุ๊บตัดแขนมันก่อนแล้วก็ยิงตัวมันก็ได้เนาะ เป็นแนวคิดหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวคุณต้องลองดูตอนเล่นว้าวชุด ว่าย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  ใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็นใจเย็น หยุดหยุดถ้าเถอะนะหยุดหยุดหยุด สองสาม สี่โอเคลงไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เหลือเกินเจ็บเหลือทน ปะหนึ่งเอาไปเลยครับท่านเอาไปเลยเอาไปเลยโอเคโอ้ยโอ้ยเกือบล่วงโอ้ชุด <laughs> ผมเกือบล่วงแล้วเมื่อกี้ ปะหนึ่งขึ้นรถก่อนโอเค เพื่อความปลอดภัยของเรา โอ้โอเคโอ้เกือบไม่รอด เราทำได้ เราจัดการมันได้โอ้พวกนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันแฮะ งั้นหมายความว่าเรากลับบ้านได้แล้วสินะ โอเคเรารีบกลับใต้ดินดีกว่า
It's time.
ได้เวลาละ
Tunnel 1.
เราใช้ tunnel หนึ่งเราใช้อุโมงค์ที่หนึ่ง ไปอยู่ข้างใต้ ตรงวงแหวนเลยแล้วก็ไปจริงจัดการมันโอเค ปฏิบัติการต่อไปคือ Ring Destroyer สินะตึนตึนตึน ปั๊ม <laughs> บิน <laughs> ผมเองบอกว่าไม่อยากไปแล้วไม่ใช่ <laughs> โอเคระเบิดบอมโอ้เพิ่ม damage นิดหน่อย ก็ยังไม่ค่อยได้อยู่ดี อุโมงค์หมายเลขหนึ่งโอเค โอเคครับไว้เจอกันใน part ต่อไปครับผมในด่านชื่อว่า Tunnel หมายเลขหนึ่ง นะโอเค ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปปุย